สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศความสวยงามครับ บรรยากาศข้างนอกบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับ มาอัปเดตความสวยงาม ให้ได้เบิ่งกันครับบ้านอีหล่าครับ นะครับพี่น้อง ช่างเพิ่นก็เพิ่งเข้ามาทำงานครับนี่ ช่างงาน built-in ครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์เฮาพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นอีกส่วนงานหนึ่งครับ ที่เป็นงานละเอียด บ่ค่อยพี่น้องครับ หลังจากสร้างมันก็ ภายในก็ได้เฮ็ด ความคืบหน้าขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง นะครับ ผมก็เข้าไปเบิ่งแล้วครับ นะครับ ก็เริ่ม แต่ละจุดแต่ละหม้องก็เริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ละห้อง พี่น้องก็ถ้าติดตามรับชมครับ อืม บ่แม่นช่างเพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อพี่น้องเพิ่นให้ถ่ายอยู่ครับ แต่บ่ทันฮอดเวลาครับพี่น้อง เพิ่นอยากให้งานมันคืบหน้ากว่านี้ไปอีกหลายเติบพี่น้อง เพิ่นจั่งสิให้ถ่ายได้ครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ กวนเพิ่นทำงานครับพี่น้อง ก็บ่อยากให้ คนภายนอก เข้าไป กวนเพิ่นทำงานพี่น้อง นะครับ พี่น้องก็ท่าติดตามผลงานเพิ่นเรื่อยๆครับอืม บ่แม่นเพิ่นสิเฮ็ดงานบ่ดีครับเพิ่นก็ ทำงานดีล่ะพี่น้องครับ อันนี้ก็สิเป็น ส่วนหนึ่งของงาน built-in ที่ช่างพ่อเอกเพิ่นติดต่อมาครับเพราะว่า พ่อเอกแต่ก่อนเพิ่นก็ไป ทำงานครับทำงาน built-in นำช่างเพิ่นพี่น้องนะครับ สมัยยัง บ่ทันพาน้องอุ๋งอิ๋ง ไปสาวน้อยนี่ครับ รอติดตามไปเรื่อยๆครับผลงานเดี๋ยวพ่อเอกมาพุ่นล่ะพี่น้องสิถ่าย เพิ่นก็สิอัปเดตความคืบหน้าให้ เอฟ ซี แฟนคลับกันได้เบิ่งครับ เจ้าของบ้านเพิ่นมาพี่น้องก็ท่าติดตามเด้อครับ ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งพุ่นล่ะพี่น้อง นะครับ ผมก็ให้เบิ่งบรรยากาศภายนอกกันคร่าวๆครับ ของช่างเพิ่น ไผเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ช่างเพิ่นพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าติดตามผลงานครับของช่างบิวอินพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งไกลๆก็สวยงามทีเดียวครับ บ้านหลังนี้พี่น้อง เพราะโทนเทานี่ครับ โทนเทาบ้านแต่ละหลังเพิ่นสิใช้หลายพี่น้อง สิใช้โทนนี้ หนึ่งสามห้าขีดห้ากับ หนึ่งสามห้าขีด ขีดสองพี่น้องครับ อืม นะครับ บ้านแต่ละหลัง สนใจสร้างบ้านพี่น้องครับ ใน Facebook ในเพจ ใน ไลน์ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ ติดต่อ ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้าเก้า ครับ หกหกหก พี่น้องครับ สนใจติดต่อสร้างบ้านนะครับ อันนี้ก็เบิ่งความคืบหน้าภายนอกพี่น้อง เบิ่งความสวยงามแต่ละจุดแต่ละหม้อง เดี๋ยวช่างศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นสิเข้ามารับช่วงต่อครับ คันงานบิวอินแล้วพี่น้อง นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ให้งานบิวอินคืบหน้าไปหลายเติบก่อนพี่น้อง นะครับ ช่างเพิ่นก็ คอยทยอยขนเครื่องไม้เครื่องมือมาทำงานครับ นะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งรอบๆบ้านเบิ่งครับ อืม เบิ่งแค่รอบๆบ้านก็พอเนาะพี่น้องครับ ความสวยงาม บ้านอีหล่าเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ช่างเพิ่นก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมาแล้วครับพี่น้อง ส่วนรอบๆบ้านครับ รอบๆบ้านก็ สวยงามเลยพี่น้อง สวยงามทีเดียวครับ ส่วนสายไฟนะครับ เดี๋ยวช่างไฟเพิ่นมา เข้ามาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง พู้นล่ะครับ ให้งานบิวอินแล้วพู้นล่ะ ช่างไฟจั่งสิได้เข้ามา ก็เหลืออีกหลายสร้างอยู่พี่น้องสร้างศรีสะเกษสร้างบ้าน ยังบ่ได้เฮ็ดอีกหลายจุดหลายส่วนนี่ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้สร้าง นะครับ อันนี้ก็สิเป็นอีกส่วนหนึ่ง ของงานเพิ่นพี่น้อง นะครับส่วนหลังบ้าน นะครับ ข้างในก็เริ่มขยับเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมครับรอบๆบ้านพี่น้อง หลังจากสร้างเพิ่นก็ได้มาติด นะครับ ติดวงกบหน้าต่างภายในมือเดียวพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นประกอบตัดมาแต่ โกดังแล้ว โกดังศรีสะเกษสร้างบ้าน นะครับเพิ่นก็มา ติดเอามือเดียวครับรวดเร็วทันใจ นะครับส่วน ภายนอกพี่น้องนี่ครับ ประตูห้องเก็บของก็ ใส่มือสุบานล่ะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ส่วนสีเคลือบหินกาบครับสร้างเพิ่นยังบ่ได้ลงพี่น้อง นะครับคันลงสีเหลื่อมกว่านี้ครับ นะครับหินกาบมันสิเงางามกว่านี้ครับบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แต่ละจุดแต่ละหม่อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม นะครับ อืม รอบๆบ้านก็ยังบ่มีหยังเพิ่มเติมดอกพี่น้องครับเดี๋ยวให้สร้างชุดนี้เพิ่นเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยว ส่งสร้างศรีสะเกษสร้างบ้านมาต่อเลยครับ เดี๋ยวถ้าติดตามไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศถึง ห้องระเบียงครับนี่ครับห้องระเบียงถึง บนพี่น้องนี่ครับ หลังบ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ได้ขึ้นมาจักเทื่อครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศโดยรวมครับข้างบนบ้าน นี่พี่น้องบ้านหลังบักใหญ่นึงครับ โอ้ ถือว่าเร็วเด้พี่น้องครับ แปดเก้าเดือนครับถือว่าเร็วครับ ถือว่าได้หลังใหญ่ส่ำนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อทีครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรวมครับรอบๆพี่น้อง ข้าวก็เหลืองเต็มที่แล้วครับ อืม พี่น้องก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วครับละแวกนี่ครับพี่น้อง อีกบ่โดนก็จักหน่อยก็สิเหลือแต่ตอเฟืองแล้วพี่น้องครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งหลังบักใหญ่ครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ ผมกศิลาพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนครับ สวัสดีครับ